ซินจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ อุ้ย
ตกใจอะไร แล้วจะเคาะอะไรนักหนา แล้วถืออะไรข้าวของพลุงพลังเต็มไม้เต็มมือไปหมด เอ้า แล้วเมื่อกี้เอาอะไรเคาะหัวเหรอ
จ้ะหัวจ้ะแต่ว่าหัวนี่นะจ๊ะ
ไอ้ตาบ้า
ซินจ๋าตอนนี้พี่ไม่ไหวแล้วนะก่อนจะทำกับข้าวน่ะพี่ขอทำการบ้านก่อนได้ไหมจ้าเมียจ๋า
จะบ้าเหรอเดี๋ยวผักก็เหี่ยวหมดหรอก
ผักจะเหี่ยวไม่เหี่ยวก็ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้พี่ฟูมากเลยนะ โอ๊ย
โอ้ พี่ ทำไมของพี่มันอัพไซส์ใหญ่ขนาดนี้ละจ๊ะ
แล้วซีนอะ ฟินไหมล่ะจ๊ะ
โคตรฟินเลยอะ ว่าแต่ พี่ไปทำอะไรกับชโดโดของพี่มาเหรอจ๊ะ
พี่ก็ไปให้อาจารย์เรศเขาฉีดน้ำมันมะกอกมา พอฉีดแล้วอ่ะ มาปึงปังปึงปังฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยแบบนี้แหละ
ขอฉันจับอีกสักรอบได้ไหมจ๊ะ
พอได้ละซีน เดี๋ยวพี่อ่ะจะออกไปทำธุระ พี่ต้องเอาของไปเช็คก่อนนะ ไปละ โอ้ย วันนี้ได้กระเป๋าใบใหม่ไปให้น้องดาว น้องดาวต้องชอบแน่ๆเลยว่ะ เอ๊ะ ถือใบแบบนี้อ่ะมันธรรมดามันไม่เท่ <laughs> มีของดี มันต้องแบบนี้สิวะ
อ้าวพี่ดำ ไปไหนละจ๊ะ เอ้า แล้วทำไม เอาของไปห้อยไว้ตรงนั้นนะพี่
กูมันมีของดีเว้ยมันอึดมันทนมันปึงปังอ่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ
แน่นอนสิ แล้วเองอ่ะ อยากจะลองจับดูของพี่ไหมล่ะมาเช็คของหน่อยแล้วแล้วอ่ะ
ได้ได้ ได้ด้วยเหรอจ๊ะ
ได้สิไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวอ่ะแล้ว
โอ้ พี่ดำทำไมมัน ใหญ่โตมากมายอุบาทอุบายขนาดนี้ล่ะพี่
เฮ้ยพี่ไปแล้วเว้ยไม่มีเวลามาคุยกับเองเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอาของไปเช็คอีกหลายที่ <laughs>
อันนั้นแล้วก็เอิญมกหม่ำ มกหม่ำแล้วมันอันใหญ่ใหญ่ กระชุ่มกระชวย
น้องดาวจ๋า มาให้พี่ลองของซะดีๆแล้ว
โอ้โหพี่ดำ ทำไมมันเปลี่ยนไปแบบเนี้ย น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกน้องดาวของใหม่น่ะย่อมดีกว่าของเก่าเสมอมามาขอพี่ลองหน่อยแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ ตามที่ตกลงนะใส่ถุงด้วย
จ้ะ พี่เนี่ย เตรียมพร้อมมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ของกูดีขนาดนี้จะใส่ทำไมวะ ก็สดไปเลยสิวะ
ไอ้ดำ
เฮ้ย
นี่มึงแอบมาซื้อบริการเหรอฮะ
เออเปล่าเปล่านะสิคือไม่มีอะไรจริงๆ
เห็นตำตาขนาดนี้มึงจะแถอะไรอีก
เฮ้ยนี่ไงซินถุงยาง
เห็นไหมซินถุงยางก็ยังไม่ได้ใช้เลยเราสองคนอ่ะไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ
ฮะพี่ เมื่อกี้ที่เรามีอะไรกันพี่ไม่ได้ใส่ถุงเหรอ พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะไหนเราตกลงกันแล้วไงว่าพี่จะใส่ถุงอ่ะ
ไอ้ดำ
เออซินคือ ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วอ่ะพี่ขอโทษนะซินพี่แค่อยากจะเช็คของอ่ะ
แล้วฉันล่ะถ้าฉันท้องขึ้นมาจะทำไง
โหดาวไม่ท้องหรอกสมัยนี้ยาป้องกันอ่ะมีเยอะแยะแล้วอีกอย่างนะพี่น่ะไม่ได้เป็นโรค
พี่ไม่เป็นแต่ฉันเป็น
นี่ดาวดาวมันไม่จริงใช่ไหมนี่พี่ต้องมาติดเองเหรอวะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้ป้องกันอะ
โถอีดาวมึงก็รู้ว่ามึงเป็นเอดส์แล้วมึงจะออกมาขายบริการทำไมวะทำไมถึงไม่หางานดีๆทำทำไมถึงมาเก็บตัวอยู่กับบ้านออกมาแพร่เชื้อทำไมวะ
ฉันก็มีภาระหน้าที่ของฉันนะเว้ยอีกอย่างฉันก็ป้องกันตลอดช่วยไม่ได้พี่เสือกไม่ใส่ถุงเองนี่
ซินช่วยพี่ด้วยพี่ขอโทษซิน
ทำไงล่ะ ทำอะไรไม่นึกถึงลูกถึงเมีย ทุกอย่างมันเกิดจากพี่พี่ทำตัวเองทั้งนั้น ฉันรับไม่ได้ว่ะ เราเลิกกันเถอะ
ซินซินช่วยพี่ด้วยซิน
ซิน เองจะเลิกกับพี่ดำเขาจริงๆเหรอวะ สงสารพี่ดำว่ะ
กูพูดจริงเอ มีผัวหื่นอะแค่ปวดเอวแต่ถ้ามีผัวเลวอะมันปวดใจเว้ย ฉันจะกลับบ้านไปเก็บข้าวของแล้ววางไว้หน้าบ้านให้พี่แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบที่บ้านฉันเอง ไปเอ
เออซินซินซิน โถ่ดาวพวกมึงคนเดียวแท้ๆเลยอะ
เพราะมึงนั่นแหละ
อ้าวนี่กูต้องตีเองแล้ววะเนี่ยทำไงดีวะ